สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์ พีรพลครับวันศุกร์แห่งความสุขนี้วันนี้ฮะ จัดไปฮะเรื่องของผู้หญิงสวยๆคือต้องยอมรับนะครับว่าผู้หญิงในปัจจุบันเนี่ยสวยกว่าในอดีตครับเพราะว่าในอดีตก็มักจะมีความเชื่อว่าหากอยากหุ่นดีต้องอดข้าวหากอยากดูดีอาจจะต้องไปทานยาลดความอ้วนแต่มาวันนี้ความเชื่อเหล่านี้ได้ถูกเขวี้ยงทิ้งไปเรียบร้อยแล้ว TREND ใหม่วันนี้ ผู้หญิงสวยนางเอกหนังนักแสดงดารานักร้องนางงามทุกคนมาพร้อมกับความเชื่อใหม่ที่ว่าอยากจะสวยอยากจะหุ่นดีนั้นต้องมาจากการออกกำลังกายเท่านั้นฉะนั้นวันนี้เราจัดไปครับสาวงามได้ดีเพราะ กีฬา TREND ออกกำลังใหม่วันนี้คือมวยไทยและพิลาทิสที่คล้ายๆกับโยคะนะฮะนางเอกช่อง 3 หลายคนอย่างหยาดทิพย์นี่ก็มวยไทย ส่วนนางเอกสุดฮอตจากละครแห่งปีแรงเงาเจนี่เทียนโพสุวรรณก็ออกกำลังอย่างหนักจนหุ่นเป๊ะขนาดนี้จากนางเอกนักกีฬามาดูนางงามนักกีฬากันบ้างครับแก้มกวินตรามิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สปี 2008 มีดีกรีเป็นนักวอลเลย์บอลของทีมชัยภูมิในวอลเลย์บอลไทยลีกมาแล้วนะฮะและปัจจุบันก็เป็นแฟนกับรัชตะชัยจันทร์นักฟุตบอลกองหน้าของทีมพัทยายูไนเต็ดส่วนมิสไทยแลนด์เวิลด์ 2009 วิว พงศ์ชนกก็มีดีกรีเป็นนักกีฬาทีมชาติและทูตสหพันธ์เทควันโดคนแรกของโลกเธอวิ่งสายพานและเข้าห้องเวทเกือบทุกวันนอกจากงานกีฬาแล้วเธอก็มีงานอีเวนต์โชว์ตัวเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเหมือนดาราอีกด้วยและ Miss Universe ปี 2005 นาตาลี เกลโบว่าเธอบอกกับผมว่าติดการออกกำลังกายเป็นที่สุดว่างก็ต้องเข้าห้องฟิตเนสเล่นเวทล่าสุดผมได้รับเชิญไปวิ่งมาราธอนนะครับนาตาลี เกลโบว่าก็ไปวิ่งด้วย พูดเรื่องสาวสวยก็มาพูดถึงเรื่องของการประกวดนางงามดีกว่านะครับคือในปัจจุบันเนี่ยก็มีการประกวดนางงามมากมาย Miss Thailand World Miss World Miss จุดๆๆมี Miss เยอะแยะไปหมดนะฮะแต่ยังไม่มีการประกวดนางงามที่เกี่ยวกับกีฬาแบบเต็มๆแต่มาวันนี้ครับปรากฏการณ์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอลในประเทศไทยมาแล้วครับการประกวดนางงามประจำสโมสรนี่คือเรื่องราวของ Miss Buriram ยูไนเต็ดครับ คุณผู้ชมครับงานนี้งานใหญ่ชิงเงินรางวัลรวมทั้งหมดเกือบ4ล้านบาทและเขาบอกว่าจะฉีกทุกกฎของทุกเวทีการประกวด
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะให้ คนที่มั่นใจนะคะ แล้วก็มี กีฬาอยู่ในหัวใจมาสมัครนะคะ เข้าร่วมประกวด Miss Buriram United
วันอาทิตย์นี้บ่าย 2 โมงก็จะมีงานแถลงข่าวงานประกวดนะครับที่ชั้น 3 Central World สาวคนไหนสนใจก็มาสมัครได้นะครับแล้วก็ไฮไลท์ช็อตเด็ดฮะจะมีแฟชั่นโชว์ของนักบอลและนางแบบสุดฮอตและจะมีพระเอกจากช่อง 3 ปอทฤษฎีมาร่วมงานและก็จะเป็นหนึ่งในกรรมการตัดสินอีกด้วย สัปดาห์หน้าจัดไปครับเรื่องที่ทุกคนสนใจเรื่องของหัวใจและความรัก 16:45 น.เจอกันวันจันทร์กับผมแชมป์ พีรพลและชอทเด็ด กีฬาแชมป์สวัสดีครับ